เลขนี่ ท่านจะเอาแต่สูตรสี่คู่วิเศษนี่เล่นนี่ผิดผิดถือถือนี่มีโอกาสไหนมีโอกาสเข้าหลายกว่าผิดยังวะ
แม่นอยู่ปู่
บ่ต้องไปเอาสูตรอื่นผู้ใดมากอะเทียบเบิ่งถ้ามันเข้าเฮายังเล่นมันบ่เข้ากับ สี่ตัววิเศษนี่บ่ต้องคอยเล่นเลขมันสิเข้าอยู่
ครับ
อย่างมันธรรมดามันนี่ถ้าว่ามันเข้ามันบ่จับคู่บ่ถึงนี่ตัวเดียวจังไดมันก็บ่ขาดนะภายในสี่ตัวนี่
ครับ แม่นปู่
มาทุกงวด
มา
สังเกตเบิ่งโลด
ครับ
ทุกงวด
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์แบบต่องวดกันเลยครับพี่น้องเนาะหลังเลขออกครับผมครับดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผมได้โชว์ได้ลาภกับ51ครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางที่พี่น้อง FC ก็ติดพี่ประกายครับผมหรือว่าปู่ศรีสะเกษ4ตัววิเศษครับผมครับ ซึ่งเป็นเลข4ตัววิเศษที่พี่น้อง FC ก็ทราบกันดีครับผมสูตรนี้เดินดี ปีที่แล้วครับผมน้ำเชี่ยกับกลางสูตรให้เบิ้งครับกลางสถิติให้เบิ้งครับพี่น้องเนาะเข้ามา19งวดหลุด4งวดครับผม ครับแหลกสังเกตเบิ้งสิบ่หลุดกันต่อเนื่องเกิน2งวดครับผม ซึ่งปีนี้ก็เข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะ2มกราสูตรปู่ศรีสะเกษก็เข้า0990แล้วครับ17มกราหลุดครับผม มาเข้า1กุมภาอีกครับผมครับเสียว่าจะเดินต่อครับพี่น้องเนาะเสียว่าจะเดินต่อเนื่องกันไปครับผม คลิปนี้ปู่ก็เลยให้ต้นก็หมดเลยเด้อครับพี่น้องครับผม1ครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการ บอกว่าให้ปู่ว่าไปหลอกเล่นแบบมาตรใสครับผมครับ ปู่ให้ต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะครับไม่รอช้าปล่อยต่องวดครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทาง ครับให้แนวทางมาครับพี่น้องเนาะ ถ้าวิ่นกันน้ำเชี่ยเคยวิ่นได้6ตัวเด้อครับผมครับ นี่ครับผม ปู่กับวิ่นให้4ตัวครับผม15 25 16 26อันนี้ตัวกันครับพี่น้องเนาะ เพื่อว่าแถวเดียวกันมานำกันครับผม65และ21ครับ งวดนี้ก็ถือว่าสูตรนี้เดินเด้อครับผมครับยังเดินต่อเด้อครับพี่น้องยังเดินต่อ ก็ติดไว้ครับผม เอา ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดไม่รีรอครับผมครับ แบบหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็ได้ว่าให้ปู่ได้ครับผมว่าไปเอามาแต่ใสครับผมปู่ คำนวณเองสูตรนี้ครับผม แล้วก็ ปล่อยที่หลังก็ต้องทำใจได้ครับผมครับเพราะว่า ปู่โทรมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมก็ถือว่าปู่ให้ก่อนครับผมที่เหลือกับพี่น้องซี่จะติดตามหรือว่าจะไปเบิ่งจากเซียนอื่นก็ แล้วแต่ดุลพินิจเด้อครับผมแล้วแต่พิจารณาเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรใต้ตัวครับพี่น้องเนาะบ่มีทางดินไปไสใดครับผมจะเป็นเลข4ตัวครับผมครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ เก้ามาเชียร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษครับผมเช่นเคยครับพี่น้อง ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก้ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม สำหรับน้องอูน้ำชัยก็แนวทางตัวเลขก็ถือว่า เข้าหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ เลขที่ FC เพิ่นเมตตาส่งให้ครับผมครับ ถือว่า เซียน เข้าหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะคอยติดตามที่อูน้ำชัยเด้อครับผมครับคลิปนี้ไปตามกันต่อเลยครับพี่น้องเนาะครับผมเลข4ตัววิเศษของปูงวดวันที่16กุมภาพันธ์นี่จะมีตัวใดแน่ครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปูกันเลยครับ ปูครับก็มาเชียร์การนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ โอ้ปู ขอให้เดินยาวเด้อปู
อ่า
ขอให้เดินยาวสูตรนี่ครับ เดินยาว เคยเดินยาวเต็มที่7งวดมันปู
อ่า
ปีที่แล้ว ขอให้ยาวครับผมใหญ่
อ่า
ครับ ใหญ่เข่าลุดๆครับผมขอให้เดินจัก 3-4 งวดก็ยังดีนะปู
โว้ยงวดนี้เนี่ยมันเข้าสองสูตรเลยเด้งวดนี้ได้โตเด็ดเข้าสองสูตรเลย
แม่นบ่ปู
งวดนี้สูตรหนึ่งสูตรสองเบิ่งมันเข้ากันอยู่
โอ้
เข้ากันอยู่
เดี๋ยวเอาสูตรมาตรฐานก่อนเด้อปู
มาตรฐานก่อนเอาสี่ตัววิเศษก่อน
<laughs> ครับผมสี่ตัววิเศษก่อน ครับ
อ่านเลยเด้เนาะ
อัดละปู
สี่ตัววิเศษ
ปล่อยต่องวดครับผม
ได้3กับ4
3กับ4
เอา9กับ0ทั้งใต้
9กับ0ทั้งไต่ครับผม
93 94
93 94
03 04
03 04
กัน09เด้อตัวแปลกๆนี่
กัน09
บนรางเอาแค่นี้ละหาตัวนี่ละ
ครับ34 <laughs>
34บ่เอา34บ่เอาเลยบ่งาม
อีกแล้วปูอีกแล้วอีกแล้วครับผม
เอา09นี่ละ
ครับผม
เพราะว่า แถวใต้มันต้องออกตัวหนึ่งแต่ว่าเด่นแห้งคือ3เด้อ
เอา เด่นแห้งคือ3นะปู
3เลย3เลยเด่นมันจะอยู่ตำแหน่งหลักไอ้ตัวที่หาเห็นหากับ6เห็นบอกตำแหน่งหานั้นเด่นแห้ง
ครับปู
ทุกงวดเลยที่มันออกตำแหน่งนี่แหละเด่นแห้ง
ครับ
ท่านซื้อให้ซื้อ93ก็03นะตัวนั้นก็ตัวกันไว้เฮ็ดหน่อยไว้ตัว94
93กับ
04 นั่นแต่ว่าติด3นี่
94 ครับ
คือมันเป็นตัวเต็งเลยนะติด3นี่
ครับปู3ตัวเต็งครับผม ครับ ก็ถือว่าปล่อยต่องวดเลยนะปู่มื้อนี้วันที่1เลยครับผมปู่โทรมาเลย
วันนี้วันที่1เลยปล่อยต่องวดเลย
<laughs> ครับผม <laughs> ครับ ครับ ก็สิบ่ได้ว่าให้ปู่ได้ครับผม ครับสูตรนี้ครับพี่น้องเนาะ ต้อง เข้าใจได้อครับผมปู่ก็ เพิ่นก็ให้มาตั้งแต่ปีกายแล้วครับผมสูตรนี้ครับ อันกำลังวันก็มาเนาะปู่เนาะไปขึ้นบนครับผม
กำลังวันมาศูนย์ยังว่า039มาศูนย์
โอ้เลขออก00ปู่
โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ <laughs> เพิ่งกันทุกอาจารย์นะมั้งออก 00นี่
ลืม ลืม ลืมบอกเรียงเลขออกครับผม ออก00วันนี้ไหมครับ ก็ ต้อง ยอมรับเลยล่ะปู่
ยอมรับเลยแล้วปอกเลยแล้ว
<laughs> ครับ หาหนึ่งยังไข่อยู่นะปู่
โอ้หาหนึ่งยังใครอยู่มีหาหนึ่งมานี่อยู่
เขาซี่ตัววิเศษอยู่ แม่น เขาเลขปู่อยู่ครับผมหาหนึ่ง สูตรนี้ก็ยังได้ลางอยู่ครับพี่น้องเนาะ หาหนึ่งก็เพิ่งจะออกไปครับผม ครับ
เพิ่งจะออกมันกลับมาออก
ครับ เอาจังใดกะ ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้เดินยาว
กลับแน่เด้อ 93เด้อ93 นั่นกลับแน่
ครับผม กลับด้วยครับผม
มันอันตรายนะมันเด้อ93 39มันมาได้นะเป็นทั้งสิบเป็นทั้งหน่วยได้
ครับปู กันกลับไปด้วยครับผม
ตัวเดียวนะกลับตัวเดียวนั่นน่ะ
เอา โอ้กลับตัวเดียวครับปู
กลับตัวเดียวนะ93 39นอกนั้นบ่ต้องดอก
ครับผม นี่แหละครับ กลับด้วย9339อันจังใดเดี๋ยวปูเนาะคลิปหน้าขอเป็นสูตรที่ว่าปูเฮ็ดสำรองขึ้นมาครับผมที่ว่าเขาครับ
คลิปหน้าเอาจัก
ครับ
ให้รอหนังสือก่อนจัก4-5 มือก่อน
อ๋อครับปู แล้วก็เลขกำลังวันอีกเนาะปู
นั่นนะครับเลขกำลังวันอีก
ครับปู ครับ
ตัวนั้นมันเป็นบนตัวนี้ตัวสี่คู่วิเศษมันเป็นบนล่างแต่ว่าตัวนั้นนั่นเฮ็ดมันจะเป็นบนเลยนะ
เอา ครับ
เป็นบนเลยถ้าหนังสือมานะโอ้ย
ครับ
อาตมาฟาด15เลยผู้ใดกับอาจารย์ไหนก็มา15เลยบ่ได้กลับเลย
โอ้ปัญหาคือบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับเลยยังว่าบ่เชื่อเลขเจ้าของนะไปเชื่อเลขเขาวัน15มาแห้ง ฟาด15เลยโอ้ยหงายเงิบเลย
<laughs> เนี่ยปูก็ได้ น่าจะกลับไปจักหน่อยครับผม
1 51 52 61 62บ่ได้เอาเลยของเจ้าของไปเอาเลขเขามา15มาใหม่1อยู่หลัก10กว่าว่า ใส่51บ่ต้องกลับเลยสิ
<laughs> ครับแน่จักหน่อยเนาะปูครับผม
เอ้ยบ่ได้กลับไว้เลยยังว่า
ครับ นี่ก็ได้จักสิวิทย์ทุนบ่รู้ว่าปูจักสิวิทย์หนีบ่วิทย์หนีเพราะว่า00นี่บ่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้ว
มันมีสิทธิ์ได้อยู่แล้วม่วนนั่น
<laughs> ครับ ครับผมได้ก็หาได้อยู่1หาครับหา1 ครับผม
นั่นล่ะยังว่าเลขนี่ ท่านจะเอาแต่สูตรสี่คู่วิเศษนี่เล่นนี่ผิดๆถือๆนี่มีโอกาสไหนมีโอกาสเข้าหลายกว่าผิดยังวะ
แม่นอยู่ปู่
บ่ต้องไปเอาสูตรอื่นผู้ใดมากอะเทียบเบิ่งถ้ามันเข้าเฮายังเล่นมันบ่เข้ากับ สี่ตัววิเศษนี่บ่ต้องคอยเล่นเลขมันสิเข้าอยู่ อย่างมันธรรมดามันนี่ถ้าว่ามันเข้ามันบ่จับคู่บ่ถึงนี่ตัวเดียวจังไดมันก็บ่ขาดนะภายในสี่ตัวนี่
แม่นปู่
มาทุกงวด สังเกตเบิ่งโลด
ครับ
ทุกงวด
ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ สูตรนี้ก็ยังเดินต่ออยู่ครับผม ครับ เก้ามาเชียร์กับสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อปู่บัดนี้ ครับ
เจริญพรเจริญพร
กราบขอบพระคุณปู่ครับผม
อยู่ดีมีสุข
สาธุ กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาแล้วครับพี่น้องเนาะ ปล่อยต่องวดให้กับพี่น้อง FC ครับผม ครับ แต่เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอาไปเสี่ยงเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วก็เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้เด้อครับผม แต่ว่าก็อย่าลืมกลับคือปู่เด้อครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมกลับนำครับผม ครับ เอา มาแล้วครับผม เลข 4 ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษครับผม เป็นเลขเด่น 4 ตัววินกันครับพี่น้อง งวดนี้ได้ 3 กับ 4 ครับผม ตั้งไว้แถวบนแล้วก็ 9 กับ 0 แถวล่างครับพี่น้องเนาะ ปู่ว่าเน้น 3 เด้อครับผม ครับ สองตัวบนล่างครับผม 93 94 03 04 ครับพี่น้องเนาะ ปู่เน้น 93 กับ 03 กลับด้วยครับผม ตัวกันครับพี่น้องเนาะ ตัวกันมี 90 ครับผม ครับ เอาไว้กันอีกจักตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ก็คือ 34 แหละครับพี่น้องเนาะ 34 แต่ว่าให้เน้นไปที่ 93 กับ 03 เด้อครับผม ครับ สำหรับเลขชุดบนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ หรือว่าเลขล่างเลขกำลังวัน ค่อยมาตามกันต่ออีกทีหนึ่งเด้อครับผม กับแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ